บกสทสามครับคือกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทั้งหมดจำนวนสี่คนนะครับ ซึ่งปรากฏว่ามีข้าราชการตำรวจชั้นเอ้ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประมาณสองแสนกว่าบาท ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเป็น
เป็นเยาวชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงนะครับ การนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน Facebook ท่านนะครับ แล้วก็แฮ็ก Line แล้วก็หลอกให้ญาติพี่น้องหรือตลอดจน มิตรสหายที่ท่านการนำตัวขึ้นมา ดำเนินคดีที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราได้ตรวจยึดอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อยืนยันการกระทำผิดของผู้ต้องหา สำหรับคนร้ายกลุ่มนี้นะครับ จากการสืบสวนนะครับของชุดสำนักงานสวนของกองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมเทคโนโลยีสามนะฮะ การมาสอนวิธีทำนะครับ แล้วก็มีการแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน หลังจากที่แฮ็กแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการโอนเงินนะครับ เข้าบัญชีนะครับ หลังจากเข้าบัญชีของคนร้ายที่เกี่ยวข้องนะครับ บัญชีม้านะครับ แล้วก็ก็จะไปขาย ไอเทมการเล่นต่างๆ ที่อยู่ในเกมก็เอาออกมา ลักษณะของการกระทำเกี่ยวกับเรื่องเกมเนี่ย การนำเงินเข้าร้อยหนึ่งแล้วออกขยายผลทางลึกต่อไปนะครับว่า มีกลุ่มแก๊งกระบวนการอื่นที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ มีใครที่โบที่กล่าวหาก็ได้นะครับ อันนี้เรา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 เป็นแนวทางการสืบสวนของเราว่า จะมีลักษณะการฟอกเงินนะครับ แล้วอยากให้มีการแจ้งความเข้าไปในระบบนะครับโดยเว็บการมีความคืบหน้านะครับ มีการติดตาม นะครับ แล้วก็ฝากแจ้งเตือนว่า พอใช้เสร็จก็ดึงออกเอาซิมที่ใส่ ใช้ออกซิมที่ใส่ใช้เครื่องเดียว
เออเครือข่ายใช่ไหม
เปลี่ยน
โทษโทษนะ
เปลี่ยนซิม
ค่ะ ประมาณว่าเออเขาทำอะไรยังไงเขา ใช้ซิมนั้นซิมนี้อะไร
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำอันนี้นำตรวจยึดมาจากเชียงรายที่นำตัวได้ ที่ได้จากตัวผู้ต้องหา ไม่ฮะอยู่นี่นะอยู่อยู่กับเราเนี่ยข้างล่างเนี่ยสองคน แต่ว่าไม่ได้เอามาเอาตัวมาแถลงข่าวแต่นั่นเอง เนี่ยตัวผู้ต้องหาอยู่ชั้นสอง ก็หลอกหลอกเสร็จก็หยิบ มันก็เหมือนเวียงจันทร์กับหนองคายเนี่ยมันก็ติดกันข้ามไปข้ามมา
ทางบกสทสามเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากข้าราชการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับว่าโดนแฮ็ก Facebook และก็แฮ็ก Line จากนั้นก็เอาไปหลอกลวงเงิน ญาติพี่น้อง และก็คนที่รู้จักของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็โอนเงินก็เป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับจากนั้นเราก็ได้ติดตามสืบสวนจับกุมนะครับได้ผู้ต้องหาสี่คนนะครับเป็นมือแฮกสองคนแล้วก็เป็นบัญชีม้าอีกสองคนนะครับจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยมีคดีที่เกี่ยวพันกันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคดีนะครับความมูลค่าความเสียหายก็ประมาณสิบกว่าล้านนะครับซึ่งเราจะได้ทางสทสามเนี่ยโดยท่านผู้การออมสินกับทีมงานเนี่ยจะได้สืบสวนต่อไปนะครับว่าอาจจะมีคดีที่เกี่ยวพันกันเนี่ย มากกว่ามากกว่านี้อีกนะครับน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะครับ
ครับในส่วนของของคดีนี้นะครับ ขั้นตอนในการ แฮ็กไลน์ผิดจุดแฮ็กไลน์ของของผู้เสียหายนะครับ เดิมทีเนี่ยคนร้ายเนี่ยได้ทำการแฮ็ก Facebook ของเพื่อนของผู้เสียหายนะครับ ซึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ ทักแชทมาส่วนตัวนะครับ ขอขอเบอร์โทรศัพท์ของท่านเนื่องจากลืมเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับเพื่อจะ add ไลน์นะครับ เบอร์ที่ที่ใช้ในการ add ไลน์นะครับท่านท่านก็หลงเชื่อผู้เสียหายหลงเชื่อยอมส่งเบอร์ให้ทางทางแชทหลังจากนั้นน่ะคนร้ายก็ได้สอบถามต่อว่าเห็นข้อความเป็นเป็นรหัสไหมนะครับท่านหลงเชื่อท่านก็ส่งให้นะครับเพราะคนร้ายแจ้งว่า add ไลน์ไม่ได้นะครับพอพอท่านหลงเชื่อไปเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายก็เอารหัสตรงเนี้ยเขาเรียกว่ารหัส โอ ที พี นะครับรหัส โอ ที พี เนี่ยไป login นะครับไลน์เข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับหลังจากนั้นน่ะไลน์ของผู้เสียหายก็เด้งออกจากเครื่องผู้เสียหาย คนร้ายก็เข้าไปควบคุม บัญชีไลน์ของของผู้เสียหาย จากนั้นก็มีการแสดงตัวสวมรอยเป็นเป็นผู้เสียหายนะครับ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ไปทักแชทยืมเงินใน เพื่อนนะครับ ทุกคน สี่พัน กว่าคน แล้วก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับ คิดว่าเป็นท่านเองก็ก็เลย ยอมหลงเชื่อโอนเงินตามตามที่คนร้ายแจ้งบัญชีมาเข้าบัญชี wallet ครับ